สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิคการสร้างแผนผังของสถานที่ต่างๆนะคะโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะคะซึ่งก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเนี่ยจะไป หาแผนที่นะคะของสถานที่นั้นๆก่อนนะคะโดยใช้ Google Map เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการ Capture หน้าจอที่เราต้องการมานะคะเอามาวางไว้ในโปรแกรม PowerPoint ของเรานะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ปรับมุมให้เหมาะสมนะคะ ทีนี้เราได้แผนผัง จาก Google Map มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง อาคารแต่ละหลังนะคะโดยมุมมองเนี่ยเราจะมองจาก ด้านบนลงมานะคะเราก็จะเห็นแค่ส่วนของหลังคาเท่านั้นนะคะดังตัวอย่างที่ให้ดูไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะเราไปที่เมนูแทรกนะคะ รูปร่าง นะคะแล้วก็เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะคะ วาด ไปตรงที่ว่างๆตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราเลือกเส้นกรอบรูปร่างนะคะเลือกไม่มีเส้นกรอบตรงนี้นะคะ ค่ะจากนั้น คลิกขวาที่สี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เลือกจัดรูปแบบรูปร่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีเมนู ขึ้นมาด้านขวามือนะคะ ต่อไปนะคะให้มาเลือกตรง Effect นะคะเลือกเมนู Effect ตรงนี้แล้วก็เลือกรูปแบบ3มิติ นะคะก็จะขึ้นเครื่องมือให้เราได้ปรับเยอะเลยนะคะส่วนที่เราต้องปรับนะคะก็จะมีตรง ยกนูนด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็น มุม อันนี้นะคะมุมกดมุม สังเกตสี่เหลี่ยมที่เราวาดเมื่อกี้จะมี มิติขึ้นมานะคะ แล้วเราก็มาปรับความกว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ30ค่ะ สังเกต นะคะแล้วก็ความสูงอยู่ที่15ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ มาเลือกตรงถังสีตรงนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนสี ของหลังคานะคะไปที่เติม นะคะเติมแบบทึบตรงนี้ รูปถังสีตรงนี้เราก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราต้องการ สีแบบไหนนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัวหลังคาที่เราสร้างเมื่อกี้มาวางทับกับ Google Map ที่เรา เอามาตอนแรกนะคะ ปรับขนาดให้เท่ากันเลยค่ะ ความกว้างความยาว นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ1อาคารเนาะ ทีนี้จะทำอาคารอื่นๆ ก็ทำการคัดลอกมาเลยนะคะ คัดลอกจากอาคารหลังแรกที่เราสร้างนะคะ โดยไปกดที่ ตัวหลังคาอาคารหลังแรกนะคะ แล้วจากนั้นกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้เพื่อเป็นการคัดลอกวัตถุนะคะ กด Ctrl ค้างไว้ ลากออกมา แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หลังคาที่2 เราก็มาวางทับ ภาพ Google Map ได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับขนาด ความกว้างความยาวนะทับไปเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีหลังคานะตามใจชอบได้เลยนะคะ เราจะเลือกหลังคาแบบไหนนะคะ หลังคาอื่นๆเราก็ทำการคัดลอกเหมือนกัน นะคะ ปรับเป็นแนวตั้งแนวนอน ได้หมดเลย ปรับสั้นปรับยาว วางทับลงไปได้เลยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราวางหลังคาครบหมดแล้วนะคะ เราก็ ไปดาวน์โหลดตัว ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ เอามาวาง รอบๆบริเวณของสถานที่ได้นะคะ เมื่อทำทุกอย่างครบแล้ว เราก็ เอาภาพ Google Map ออกนะคะ หรือเราจะลบออกไปได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเป็นภาพอาคารตาม Google Map เลยนะคะ ดังตัวอย่างตรงนี้นะคะ เราก็จัดวางใส่ต้นไม้เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ รายละเอียดของ อาคาร ชื่ออาคาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ด้านข้างค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้แผนผังของสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสำนักงานต่างๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โดยโปรแกรม PowerPoint ง่ายๆนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะนำไป ปรับใช้ได้ไม่ยากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ